ข้าวคลุกกะปิสูตรแบบหม่อมหลวง
อันแรกที่เราจะทำก็คือสูตรเด็ดคือหมูหวานค่ะ เราเตรียมน้ำเปล่า 3 ลิตร เตรียมสันคอหมู 4 กิโล เพราะว่าจะเป็นเนื้อที่มีติดมันแล้วจะ
มันนุ่ม
ต้องเคี่ยวให้มันนุ่มเลยค่ะ
เอาใส่ลงไปในน้ำตามด้วย
ซีอิ๊วขาว 160 มิลลิลิตรค่ะแล้วก็ดอกเกลือค่ะประมาณ
ครับ
1 ช้อนตวงค่ะเคี่ยวสัก
ครับ
25 นาที
เคี่ยวไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมไฟกลาง
ไฟกลางๆค่ะ
25 นาทีพอเกิดฟองขึ้นมาปุ๊บ
ช้อนออกเลยค่ะช้อนออกค่ะ
ช้อนทิ้งนะครับจนมันได้อยู่ตัวสักพักหนึ่งจึงเริ่มใส่
น้ำตาลค่ะ
มะพร้าว
ประมาณ 2 กิโลเคี่ยวต่ออีกประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะจนมันเป็น
เคี่ยวไป
น้ำตาลละลายเนี่ยค่ะคาราเมลเลยค่ะ
จนเป็นอย่างนี้ เป็นคาราเมลก็คือหมูหวานนั่นเองได้ไว้แล้วเก็บไว้คราวนี้เอาน้ำมันหมูใส่กระทะ
ค่ะ ค่ะ ต่อไป ค่ะไปคั่วกะปิค่ะ
กะปิ
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะของร้านเราเลยนะคะ
ครับ
ก็ต้องใช้ไฟแรงเลยเพื่อที่จะให้กะปิเนี่ยสามารถที่จะร่วนออกมาได้
ครับ ที่เห็นอย่างเงี้ยคั่วประมาณ 45 นาทีนะท่านผู้ชม
<laughs> ต่อไปจะผัดข้าวค่ะ
น้ำมันหมูใส่ครับ
ก็ใส่น้ำมันหมูอีกค่ะ แล้วก็ใส่กะปิที่เราคั่วไว้เนี่ยลงไป
เมื่อกี้เห็นไหมมันเหมือนเม็ดทรายเลยกะปินะฮะเนี่ยใส่ลงไป
ใช่ แล้วผัดให้มันหอมนิดนึง
เอาข้าวอะไรใส่ครับ
ใช้ข้าวหอมมะลิเก่าค่ะเพราะว่ามันจะนุ่มแล้วก็ร่วนจะไม่เกาะกับกะปิเกินไปแล้วไม่ทำให้รสชาติเค็มผัดไปจนกว่าสีมันจะเสมอกันแล้วก็ใส่เครื่องเคียงอีก12ชนิดของเราค่ะ
นุ่ม เรียบร้อยเป็นอันเสร็จสิ้นข้าวคลุกกะปิครับ
<laughs> ค่ะ น่าทานใช่ไหมคะ
น่าทานมากๆ